สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็บ่ได้ปากิ๋นเนาะเจ้า มาปาแอ่วเจียงของเจ้า วันนี้ก็เริ่มทริปเนาะเจ้า ก็มากั๋นตี้วัดพระธาตุแม่ย่าม่อนนะเจ้า ตั้งอยู่ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า เปิ้นก็จะขึ้นจื้อเรื่องพญานาคนะเจ้า เป๋นแดนธรรมวังบาดาลอี้เนาะเจ้า อันแม่กิ๊ฟก็มาสักการะอันพญานาคตังลุ่มนะเจ้า เปิ้นก็จะมีพญานาคตั้งอยู่ตี้ริมแม่น้ำโขงเลยเจ้า พอจอดรถแล้วนะเจ้า เฮาก็จะมาพระธาตุกั๋นก่อนเลยเจ้า เดินขึ้นเนินดอยแบบนี้เนาะเจ้า นี่ก็จะมีพญานาคแบบนี้เนาะ อยู่ทางขึ้นเนาะเจ้า แล้วก็จะมีพระธาตุเจ้า ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะเจ้า พระธาตุก็จะตั้งประดิษฐานของลูกแก้วเนาะเจ้า ลานเปิ้นก็จะกว้างๆ นะเจ้า เปิ้นก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนหื้อบูชานะเจ้า ไปสักการะไหว้พระธาตุกั๋นได้เนาะเจ้า พระธาตุก็ตั้งตระหง่านสูงมากๆ เลยเจ้า ตรงพระธาตุเปิ้นก็จะห้ามผู้หญิงตี้มีประจำเดือนเข้าไปเนาะเจ้า เปิ้นก็จะประดิษฐานลูกแก้วเนาะเจ้า สวยงามมากๆ เลยเจ้า เปิ้นเจื้อกั๋นว่าแต่ก่อนเป๋นฮูของพญานาคนะเจ้า แล้วเปิ้นก็ปิดฮูพญานาคไว้ อันนี้ก็จะเป๋นตางลงวังบาดาลเนาะเจ้า สูงมากๆ เลยเจ้า อากาศก็ฮ้อนนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็เหงื่อแตกหมดเลยเจ้า มาช่วงสายเจ้า อันนี้ก็จะเดินออกจากพระธาตุเนาะเจ้า นี่เป๋นข้างหลังเจ้า อันนี้ตี้เป๋นบูชานะเจ้า ธูปเทียนเนาะ นี่พญานาคเปิ้นก็จะมีเจ็ดสี เดินลงมานะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นทางลงเนาะ ตี้รถลงไปนะเจ้า นี่ ตี้รถลงไปตรงถนนนี่เนาะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ถ่ายรอบๆ มาหื้อดูนะเจ้า แหมองค์ใหญ่ขนาดเลยเจ้า อันนี้เปิ้นก็จะเขียนพระธาตุแม่ย่าม่อนนะเจ้า แดนธรรมวังบาดาลเนาะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะปาลงไปตังลุ่มนะเจ้า สังเกตตรงนี้จะเป๋นแม่น้ำวนเนาะเจ้า เดินลงบันไดสูงๆ มานะเจ้า ก็ลงมาก็จะเจอแบบนี้เลยเจ้า มีเจดีย์เนาะเจ้า แล้วก็มีองค์พญานาคสององค์นะเจ้า อยู่ตรงนี้เนาะเจ้า หื้อกราบไหว้บูชา เปิ้นก็จะมีตี้ขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้ตวยเนาะเจ้า ตี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะ แม่กับอันน้องสาวนะเจ้าก็มาไหว้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ถ่ายวิดีโอหื้อเนาะ เปลี่ยนกั๋นไหว้เนาะเจ้า ตำนานโดยสังเขปของแม่ย่าม่อนกับพญานาคนะเจ้า เดิมที่บริเวณบ้านปากน้ำอิงจะมีเส้นทางสอดแนมมนุษย์เจ้า ตี้ครอบครัวพญานาคสร้างขึ้นมา โดยป้อนาคนะเจ้ามีนิสัยดุร้ายนะเจ้า โดยป้อพญานาคนะเจ้าจะใจ๊เส้นทางนี้สอดส่องนะเจ้า มนุษย์นะเจ้า ตี้อันเดินเรือไปมาในแม่น้ำโขงแม่น้ำอิงนะเจ้า จากนั้นก็จะชอบลอบทำร้ายคนผ่านไปผ่านมาโดยการถล่มเรือถล่มแพนะเจ้า แต่วันนึ่งนะเจ้า ป้อนาคนะเจ้า ติดมองกับดักหาป๋าของมนุษย์โดยบังเอิญนะเจ้า โดยลูกสาวของพญานาคนะเจ้า มาขอความจ้วยเหลือจากแม่ย่าม่อนนะเจ้า เป๋นหญิงชรานะเจ้า หื้อป้อออกจากกับดักมองของคนหาป๋าได้เนาะเจ้า จากนั้นแม่ย่าม่อนก็เลยขอหื้อนาคนะเจ้า บำเพ็ญศีลภาวนานะเจ้า บ่สร้างความเดือดร้อนหื้อเมืองมนุษย์แหมนะเจ้า แล้วก็เลยปิดเส้นทางนะเจ้า ก๋านสอดแนมของพญานาคนะเจ้า บ่หื้อขึ้นลงไปหากั๋นได้แหมนะเจ้า จากนั้นก็เลยสร้างพระธาตุขึ้นมาปิดรูพญานาคจ๋นเต้ากู้วันนี้เจ้า นี่ทางเดินก็จะสูงชันมากๆ เลยเจ้า อันนี้เวลาเดินขึ้นนะเจ้า เดินลงบ่ได้ถ่ายนะเจ้า
เป็นไงบ้างคะ รอดตายค่ะ <laughs> เหลืออีกคนนะคะ เหลือคุณสาวๆ อีกคนนะคะ
เดินลงอย่างชิวๆ เจ้า เดินขึ้นนะอิดขนาดนะเจ้า วิวก็สวยมากเช่นกั๋นนะเจ้า
หายใจ <laughs> อีกนิดนึงก็จะไปไหน <laughs> เฮ้ย
เจ้า อันนี้แม่ของแม่กิ๊ฟเองนะเจ้า หอบเลยเจ้า <laughs> ขึ้นมาตึงว่าเหงื่อแตกกั๋นกู้คนนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นศาลนะเจ้า ตี้สามารถมาบนบานศาลกล่าวมาขอพรนะเจ้า มาขอเรื่องก๋านทำงาน สุขภาพหยังได้นะเจ้า แล้วก็สามารถมาแก้บนตรงนี้ได้เลยเนาะเจ้า ถ้าใผมาเจียงของนะเจ้า ก็อยากหื้อแวะมาพระธาตุแม่ย่าม่อนนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะขึ้นรถตู้นะเจ้า ของน้านะเจ้า อันมากั๋นทางบ้านเลยเจ้า พอดีว่าจะเดินไปบ่พร้อมกั๋นนะเจ้า บางคนก็เดินไปก่อนเนาะเจ้า นี่คนตี้เดินไปก่อนก็จะขึ้นรถเรียบร้อยนะเจ้า ละอ่อนก็อยู่หลังรถละเจ้า ยายหน้าก็ขอกิ๋นน้ำก่อนเนาะ อิดขนาดเลยเจ้า ทั้งฮ้อนทั้งเหนื่อย บันไดก็สูงชันขนาดเลยเจ้า
ก็เจอถ้ำพญานาคอันน้อย
ก็เป๋นอันตี้ศรัทธาของชาวบ้านนะเจ้า ก็ลองมาดูได้นะเจ้า ถ้าใผมีความเจื้อเรื่องพญานาคนะเจ้า รับรองก็จะชอบตี้นี่มากๆ เลยเจ้า ก็จะเป๋นวังน้ำวนเนาะเจ้า วันนี้ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า ลาไปพร้อมกับเหงื่อแตกพลั่กๆ เลยเจ้า <laughs>